อย่างสวย เบิ่งดูค่ะ ดอกเห็ดยังคือมางามแท้ พอดีพอดีเลยค่ะนี่ บ่เฒ่าบ่น้อยบ่ใหญ่ เบิ่งพี่น้อง อยากจะโชว์เฮ็ดงานนำเขาค่ะ โดนๆได้โชว์นำเขาเนาะ ดอกงามๆส่วนมากก็เก็บไวๆเอาโลด อืม นี่ นี่ เป็นวงอยู่พี่น้องเอ้ย เก็บกันเลยค่ะ ท้ายถุงแล้วจ้ะ ดอกนี้สวยพี่น้อง เบิ่งดิ อืม อ่อนเป็นยมเป็นยมอยู่เป็นแพร่อยู่ค่ะ นี่ค่ะ จุ่มนี่บัดนี้ ปานดอกไม้ งามค่ะพี่น้อง สวยสวย หกโมงทุ่มหนึ่งก็เริ่มมืดแล้วจ้ะ หิมะ เอ้ยบ่แม่นหิมะหนวันใบไม้ร่นจะหมดอันนั้นต้นแล้วค่ะ พี่น้องว่าทางอื่นเพิ่นเย็นแห้งแล้วโอ้โห ขอโชว์ดอกนี้หน่อยเด้อจ้ะเด้อโว้ย งามคัก ปั๊บปั๊บปั๊บ โอ๊ยโอ๊ย จ้ะพี่น้องตอนนี้เต้พาพี่น้องมาเฮ็ดแจ่วเห็ดมันปูนะคะหรือน้ำพริกเห็ดมันปูนะคะ อันนี้ตีก็เอามาคั่วนะคะเอามาคั่วในกระทะหรือบ่ได้จะไปอบก็ได้เนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะให้มันได้กลิ่นหอมออกเรื่องเหลียแห้งๆแบบนี้เลยจ้ะเดี๋ยวตีก็จะมาตำมาโขลกนะคะ มาจ้ะมาลงมือตำกันเลยค่ะอันนี้เป็นหอมแดงกระเทียมแล้วก็พริกนะคะที่ตีเอาไปคั่วคือกันเนาะจ้ะเนาะคั่ว ให้เขาหอมเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาโขลก ร่วมกันกับเห็ดเนาะจ้ะ จากนั้นเราก็จะมาใส่เห็ดที่เราคั่วไว้เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะลงไปเลยนะคะเนาะ คั่วให้แห้งให้หอมเลยจ้ะ เห็ดมันปูทำอะไรกินถึงอร่อย เห็ดมันปูตีมักเอามาเห็ดนี่ค่ะ เมนูนี่เนาะ ตำแจวค่ะ มันถึงแซ่บ มันหอมดีค่ะ ที่จะใส่เนื้อปลาที่แกะไว้น้อยนึงนะคะ ลงไปนำนะคะ ปลามะแคน พอดีมันเหลือจากกินเมื่อวานเนาะจากตีก็จะมาโขลกเข้ากันเลยค่ะ สวัสดีครับกันลูก
สวัสดีค่ะ
อ่ะมันโดนสิมาตำแจ่วให้แม่ค่ะมานี่มันอยากมาซอย
Det måste gå för det.
ลูกกด
Ja, för det.
เดี๋ยวมามาปรุงก่อน ติดตำละเอียดละค่ะ ให้พี่น้องเบิ้งนะคะ เนาะ
I kan det.
ใส่น้ำปลาไปหนึ่ง โอ้ สอง
Ja.
แล้วก็ใส่ยายชูก่อน ใส่ไปเลยค่ะ แล้วก็ใส่น้ำปลาร้าของเฮาค่ะ ลงไปจ้ะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะลูกเนาะ อืม นิดหน่อยนิดหน่อย
Ja.
อีกนิดนึงครับ โอเค เขาก็จะบีบ ส่วนบักนาวเนี่ยค่ะ แล้วแต่คนมักเนาะค่ะ คนมักก็บ่ต้องใส่จ้ะ
Mamma kan det.
เอาดูดูคันโอ้นั่น
Hej.
<laughs> สิแสบบ่เนาะบัดนี้เนาะ ลูกชายเห็นแม่ตำก็มันอยากมาตำนำจ้ะ เอาบีบแห้งๆ บีบยกขึ้นสูงยกขึ้นสูง เออ บีบแห้งๆบัด บีบ
Kom.
แม่อีกอีก เอาอีก บีบมากๆ บีบแรงๆ ได้ไหม
Kom.
เอามาช่วย อ้าว
Nu kan det.
เอาตำมันที่ตำ ตำเลย ยั่ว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  อืม ยั่วก่อน เอามาไปเอานี่ก่อน
Mamma kan det.
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน ให้มาม่าซอยให้ เดี๋ยวมันจะบาดมือ เดี๋ยวมีดบาดมือ ตำก่อน ตำให้มาม่าให้เสร็จ ตำให้เสร็จเลย
Dat is lekker.
เออ ตำให้เสร็จ อะ ไม่เอาเหรอ เอาให้หมด เอาให้หมด เดี๋ยวนิดเดียว กินไหม กินไหม กินดู อืม อร่อย
Mm.
อืม
Mm. Mm.
เอาใส่ เออ ใส่ อยากซอยแล้วมันอยากเล่น ตำมาตำก็สิแสบแห้งเนาะจ้ะเนาะ ลูกไส้มาซอยบัดนี้ที่นี่ค่ะพี่น้องเอ้ย เอาใส่เยอะๆ มาตำเครื่องปรุงให้เข้ากัน อืม ไป
Mamma kan det.
โอเค จ้ะพี่น้องเสร็จแล้วค่ะ แม็กหัวขาดแน่บ่เห็นเนาะค่ะ อ่ะ เสร็จแล้ว เสร็จ
Det är för hej.
ไปเดี๋ยวพาพี่น้องไป
Hej.
กินน้ำกันเด้อจ้ะเด้อ
Jag kan
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องเฮาค่ะ มาจากมาเมื่อกี้หอมตีค่ะที่นี่ หลังจากที่พาพี่น้องเฮ็ดกับข้าวเรียบร้อยแล้วนะคะเฮาจะพาพี่น้องมานั่งกินเนาะจ้ะเนาะ วันนี้มีเมนู
Spot on.
ตำแจ่วเห็ดเอ่อมันปูค่ะพี่น้องเอามันดูดซอยตำ รับรองแซ่บขนาดค่ะ
Oh my god.
ตรงนี้เขาก็จะมี
Uh, okay, wait.
หมูนะ คะ
Time out. Time out. Time out.
หมูทอดกระเทียมเนาะคะ
Time out.
แล้วก็จะมีปลา มะแคนหรือปลาซาบะที่ทอดเหลือไว้บางๆเนาะจ้ะเนาะ
Don't worry.
ข้าวเหนียวมาเป็นห่อค่ะมื้อนี้
Come on, I fell off!
ผักเขาก็มีแครอท baby แครอท
There you go.
ผักอ่า
Guardian
ถั่วหวานเนาะจ้ะถั่วลันเตาหวานสลัดคือเก่าแล้วก็นี่ค่ะ
yourself. Hey, God!
เอ่อกระเทียมปลาของเฮาค่ะพี่น้อง วางไว้นี่เนาะจ้ะเนาะมาค่ะมา
All right, don't fall off the back.
กินน้ำกันกับตีค่ะจะแซ่บจ้ะอาหารบ้านๆเฮาพี่น้องแซ่บสุดๆเนาะจ้ะเนาะ เฮ็ดเป็นถุงแบบนี้ไว้มันกินง่ายค่ะเพราะว่า เอ่อถ้ามันเหลือเฮาก็แช่ฟรีซเนาะจ้ะ
Really though.
อย่างอื่นก็ตีขอโซยก่อนนะคะ
The only reason I'm not, I'm not tanking is I know I'll get a free heal by the, uh,
โซยเห็ดก่อน
mini
มักค่ะมักเมนูนี่ นี่
Ancient nice, an ancient core. Wonderful.
อืม
Oh yeah. Okay, hold on. Again, I also don't know if I'm gonna be getting all the shrines, so we'll see.
หอมหอมจ้ะพี่น้อง หอมเห็ดหอมกระชายจ้ะ
There we go. Spot on. Forget the shields. Not a good shield today. Sorry. <laughs> Sorry, dude. Dang it.
กระเทียมปลา
Hold up.
กระเทียมปลานี่
Current is too much.
เอามาอันนี้นะคะมาลวก
Oh, you're kidding me.
ใส่ไว้ช่อง ฟรีซ
Way too much.
ยามนึกอยากก็เอามา
All right, fine. Oh,
ใส่เวฟค่ะ
yeah. Okay. Wow. Wow. Okay, never mind.
Mamma.
ครับมานั่งตรงนี้ไหม
All right, get ready, get ready.
มาดูบังมานั่งกินน้ำค่ะเพิ่นกินแล้วจ้ะ พอดีว่า
Can I not swim under?
ไปส่งลูกยามมื้อเช้า คิดว่าอันโรงเรียนเปิดพี่น้องตีลืมเช็คไอ้ ไอ้หยังก็ปฏิทินแม่จ้ะของของไอ้อนุบาลเนาะ พอไปฮอดบ่มีไผจักคนเลยพาลูกกลับมาคือเก่าจ้ะ
Oh, you know what? I gotta do the ice, of course.
ปัญญาว่าออกกำลังกายซั่น อืม แซ่บค่ะพี่น้องเอ้ย
There we go.
สำหรับตีตีว่าเมนูแหละค่ะแซ่บที่สุด
Definitely use that.
สำหรับเห็ดมันปู นะ
In fact, let's go ahead and equip it right now.
ส่วนคนอื่นตีกับบ่ฮู้เนาะจ้ะ ส่วนตัวตี
Nice.
มักแบบนี้จ้ะ
All right, we're outta here. That wasn't so bad, was it? I'd say no. Now we have another one way up north. Uh, not way up north. Oh, that's four. Excellent. Well, we'll, we'll, we'll wait to turn it in until the end of the episode.
เดี๋ยวเจ้านาย
I'm okay with
วัดนาหิมะเก็บผักกูด ผักกูดกับกระเทียมปลาเนาะจ้ะเนาะ
that. We can maybe try to sneak it in.
ออกกันแซวซะทีนี้ค่ะ
Nine point four this episode, but it'll be great. So let's see what we got to do first before we do something fun. Okay. So the other one is the red one.
อืม
And that's up here. It shouldn't be that far to travel. So let's see what we got. And, you know, I can run most of the time. But, you know, I still run out, but yeah, I'm out. Out.
มาเด้อจ้าพี่น้องจ้ามากินตีจ้า
Yeah, this is a storm thing. This is how the, uh, okay. Where I live. Oh, there. Oh, this guy lives down the ground. Not that lives. Uh, you know what? Sheriff. You're not gonna be Gotcha. All right, I know, I know. There you go. Okay, so with that said, oh my god.
<laughs>
So awesome there.
อืม อืม อืมพี่ตัวสั่น
Why do that
มาดุดหน่อยมัก
Gotcha. No.
มากินแครอทมากินถั่วมากินสลัด
No! Stop!
มากินผักจ้ะ
Stop! What the freak? What the heck? Stop! Okay, stop. For real. Oh my god. Seriously, stop. Stop! How do I stop you?
มัน ได้แซ่บ มีความสุขพี่ น้อง
Stop it! Stop! Stop! God, I hate this. Stop! Why am I...
คิดอยากมาหลายมื้อแล้วค่ะแต่ว่าบ่ได้มีโอกาสได้เฮ็ ดกินจักเทื่อ
Oh my god, he's really attacking me. What the heck? Uh, here, eat this. What the heck, dude? Stop. Oh my god, okay.
ถ้าบ้านเฮาก็ ดังไฟจีแล้วจ้ะเนาะ
Get out of here. You're taking away all my weapons.
ปิ้ง
Stop!
It!
หอมหอม
<laughs> You're making me so mad. Oh my god. Take that, you dork. Oh my gosh. Why? That's terrible. Okay. Get out. He's already got me up. Great. Okay, but I don't want that weapon. That weapon is completely terrible for me. Maybe I just hold it for now. For me! Yep, I want the gun. Thank you, fairy. No, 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 no. I'm just out. I'm just, you guys know that. I'm out, right? They take completely wand. I need to pick up my wand. You're using my wand, you jerk!
หวานด้วยจ้ะ
Uh, I don't like it.
แต่ว่าบ่มีกลิ่นแล้ว กลิ่นของกระเทียมปลา
My shit. He took my wand and my shield.
ของอันนี้บ่มีแล้วจ้ะ
Oh my god.
แต่ว่าความหวานยังยังมีอยู่ จ้ะ
I am. I can't fight in a thunderstorm with lightning creatures coming at me. What the heck? That's like my weakness. I think I just discovered, discovered one of my major weaknesses. I was like, how the heck do I Oh my gosh. Okay, I don't wanna mess with that anymore. Cool looking treehouse. You think it's an enemy place? Probably is. Why would
ปีนี้สิปลูกเบบี้แครอทให้มันดุดกินค่ะพี่น้อง
Goodness gracious, that was
บ่ปล่อยมันใหญ่ค่ะ
a little absurd, am I right?
พอ หัวซ้ำนี่แล้วเอามาถอนมากินเลยเนาะ
We're gonna get to it though. Don't you worry, guys. Oh my god, the shooting star! You see that? Oh my gosh. Okay, I gotta go get it. I gotta go get it. I mean, there's no other choice. I gotta go. I gotta go. Gosh, is it next to anything?
เขามาตุงจะขอตัวไปแล้วจ้ะพี่น้องจ้ะ
Can I travel, do you think? Okay, here's the, here's the ultimate test. If I can fast travel to it,
อืม
do you think it'll be quicker? I wanna see. Let me try.
เอาจนหัว สั่น
Let me fast travel uh, here, so I can always fly down. I hope it's still there. If it is, then I'm still opening test because
ซ้ำนี่แหละค่ะมัน เนี่ย
I've, I've had Uncharted running storms times before, and they just, I don't pick them up in time, I don't get there in time,
แซ่บแห้งพี่น้องเบิ่งดูล่ะ
and uh, it always looks terrible.
เดี๋ยวคนเลิกเรียกก็กินอีกจ้ะ
Lightning storm at night, the enemies are out,
อื
shooting star is about now.
ม
How incredible, what a sight to see. Let's go ahead and get these all got it. All right, get me in. Fortress Tower. Oh, yes, that actually works.
จ้ะพี่น้องคลิปนี้เตียพาพี่น้องมากินข้าวนำกันซ้ำนี่สกอนนะคะเดี๋ยวพรคลิปหน้านะคะซุ่มที่เหลือติก็จะเก็บไว้ถ้ากินในรอบหน้าจ้ะคลิปนี้ตีขอตัวนะคะสวัสดีค่ะ
Can't.